สวัสดีครับ คลิปวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้าง User ไอ ดี PSN หลาย User ในเครื่อง พี เอส สี่ นะครับ พอเรากดเข้าไปที่ตัวเครื่อง พี เอส สี่ เรา เครื่อง พี เอส สี่ เราก็จะมี User ที่มี ไอ ดี PSN อยู่ หนึ่ง User นะครับ นั่นคือ User หลักที่เราใช้อยู่ประจำนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการสร้าง User ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าเข้าสู่ระบบนะครับ การจัดการนะครับ ผู้ใช้นะครับ กดเข้าไปแล้วกดสร้างครับ กดยอมรับนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เราก็กดข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องเราเป็นเครื่อง Jail Firmware เก้าจุดศูนย์ นะครับ ก็ให้เราสร้าง User ขึ้นมา หนึ่ง User นะครับ เราก็จะได้ User เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง User นะครับ เราก็ทำการ log off ออกจาก User ตัวแรกเราก่อนนะครับ เราก็กดเข้าไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี User เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง User นะ ที่เราสร้างขึ้นมาคือ User หนึ่ง นะครับ ใน User หนึ่ง นี้ยังไม่มี ไอ ดี PSN นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปทำการ add ไอ ดี PSN ให้กับ User หนึ่ง นะครับ วิธีการก็จะคล้ายกับคลิปที่สอนทำ Web Activator นะครับผม ก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็จะเริ่มเข้าไปที่ User หนึ่ง นะครับ เราก็ลองไปเช็คดูครับว่า เราสามารถก๊อปไฟล์เซฟลงแฟลชไดรฟ์ได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับ คือเครื่องนี้ยังไม่ผ่านการอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดก็ไม่เป็นไรกดตกลงไปครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่สามารถที่จะก๊อปลงแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ เหมือนกันกับคลิปตัวแรกนะครับผมมาเริ่มขั้นตอนในการทำ Web Activator กับ User หนึ่ง นะครับ ในกรณีที่เรา jail จากตัว User ตัวแรกแล้ว User หนึ่ง ก็จะสามารถใช้ H E N ได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่ ในหน้าของ World Wide Web ใน User หนึ่งนี้จะไม่มีอะไร คือใน User หนึ่งนี้จะไม่มีข้อมูลอะไรเลย เป็น User ที่ใสสะอาด เพราะเป็น User ที่เราสร้างขึ้นใหม่ จะไม่มีข้อมูลอะไรเลย ไม่มีไฟล์เซฟเกม ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ เฮนนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สามารถเล่นเกมได้เลยจาก User หนึ่ง ได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของ World Wide Web นี้นะครับ จะไม่มีข้อมูลอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราต้อง cache ไฟล์หน้าเว็บขึ้นมาใหม่นะครับผม ในการ cache ไฟล์ก็คือเราก็ต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการนะครับ cache หน้าเว็บที่เราใช้เจลนะครับผม ก็ผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับของคาโลนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าจะไม่มีขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเลยข้อมูลในการคีย์เข้าไปนะครับ เพราะนั้นเราต้องคีย์ใหม่หมดเลยนะครับ ในส่วนของหน้า User หนึ่งนั้น เราไม่จำเป็นต้อง cache หน้าเว็บ Trainer ก็ได้นะครับ เรา cache เฉพาะหน้าเว็บของตัว เฟิร์มแวร์ เก้าจุดศูนย์ ก็พอ ก็คือ GoldHEN สองจุดสอง ก็พอนะครับ ในสุดก็มาแล้วนะครับ ในสุดเราก็ได้หน้าเว็บของเวอร์ชัน สองจุดสองจุดสอง แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการไปปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ กด พี เอส ออกครับ หลังจากเราปิดแล้วเราก็เข้าไปที่ World Wide Web ใหม่นะครับนะเห็นไหมครับ เราก็จะได้หน้าเว็บตัวนี้มาแล้ว ก็ให้เราทำการกด Web Activator นะครับผม เข้าไป เพื่อที่เราจะไปกรอก ไอ ดี พี เอส เอ็น ให้กับ User หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ตัว User เก้าร้อย จะมี ไอ ดี พี เอส เอ็น หนึ่งตัวนะครับ ส่วนในตัวของ User หนึ่ง นี้ยังไม่มี เพราะฉะนั้นก็ให้เราทำการกรอก User ไอ ดี พี เอส เอ็น ตัวใหม่เข้าไปที่ช่องนี้นะครับ หลังจากเรากรอกเลข ไอ ดี PSN ตัวใหม่ลงเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่ม Set Active นะครับผม ก็จะขึ้นเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ก็แปลว่าเราได้ทำการใส่เลข ไอ ดี PSN สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็กดตกลงครับ แล้วก็กดย้อนกลับครับผม ในส่วนของตัว User ที่เราได้ทำการติดตั้ง ไอ ดี PSN ไปแล้วคนละตัว ทีนี้ในเครื่อง พี เอส สี่ ของเราก็จะมี User สอง User ที่มี ไอ ดี PSN คนละชุดนะครับ คนละตัวกันครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการ Copy Save ย้ายไฟล์ Save ไปมาได้นะครับผม ก็เราลองไปดูนะครับ กดออกมานะครับ กดปุ่ม พี เอส นะครับเข้าไปครับนะฮะสังเกต User เรา สอง User นี้ก็จะมีเลข ไอ ดี PSN คนละชุดไม่เหมือนกันนะครับ จะสามารถสร้างไฟล์เซฟเกมแยกกัน เป็นของ ไอ ดี PSN ของแต่ละชุดนะครับ ของแต่ละตัวเลขนะครับ ในส่วนของวิธีที่หนึ่ง ที่เราทำการสร้าง User สอง User ในเครื่อง พี เอส สี่ ก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ส่วนนี้คือวิธีที่สองนะครับ วิธีที่ง่ายอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปครับ เข้าไปใน User หลักของเราอยู่แล้วที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ที่มีเลข ไอ ดี PSN ไว้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ให้เราไปทำการสร้าง User ขึ้นมาใหม่เหมือนกันครับ ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็กดเข้าไปนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ข้ามไปนะครับ เพราะเราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ กดยืนยันนะครับ แล้วก็ออก กดปุ่ม พี เอส นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมี User เพิ่มขึ้นมานะครับ ขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับ คือ User หนึ่ง วิธีสร้างที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งก็คือ กดที่เครื่องหมายบวกนี้เลยครับ กดสร้างนะครับ กดสร้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดยอมรับครับผม กดข้ามนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถสร้าง User ขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกันนะครับเราก็สร้าง User ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่ง User นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถสร้าง User เพิ่มได้จากหน้าตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่าเรามี User เพิ่มขึ้นมาใหม่ตามที่เราได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่เลข ไอ ดี พี เอส เอ็น ให้กับ User หนึ่ง นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ตัว User เก้าร้อย เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิธีที่สองนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ตัวเว็บที่เราเจลไว้นะครับ ก็ไปกด Set Web Activator เลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเลข ไอ ดี ของตัว User เก้าร้อย นะครับ ส่วนในของ User หนึ่ง และ User สอง นี้ยังไม่มีเลข ไอ ดี เพราะฉะนั้นเราจะใส่เลข ไอ ดี พี เอส เอ็น ตัวใหม่ให้กับ User หนึ่ง นะครับ ก็ทำเหมือนกันครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลบออกครับก่อนนะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขค่า ไอ ดี พี เอส เอ็น ชุดใหม่เข้าไปนะครับผม หลังจากเราใส่เลข ไอ ดี เสร็จแล้วก็ให้เรากดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ไปที่เหมือนเดิมครับ ปุ่มคำว่า Set and Active นะครับผม แล้วก็กดปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าว่าเราได้ใส่เลข ไอ ดี พี เอส เอ็น เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็กดปุ่มตกลงครับ แล้วก็กดย้อนออกครับ ย้อนกลับครับ สรุปแล้วก็คือตอนนี้ในเครื่องของเรามี User ที่มีเลข ไอ ดี พี เอส เอ็น ทั้งหมดอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ User เก้าร้อย กับ User หนึ่ง นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการ Copy Save สลับไปมากันได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เสร็จสิ้นวิธีที่สองนะครับ ในการใส่ User ไอ ดี พี เอส เอ็น ให้กับ User ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าใครชอบครับก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง IGMZ Channel ด้วยนะครับ จะได้นำเสนอคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ขอบคุณครับผม